สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้มิสเตอร์โมแกนมาอยู่ที่นี่อีกแล้วครับนี่คืองานวาดภูเก็ตครับงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับหากไม่มีหัวเรือใหญ่ของงานนี้ครับท่านอาจารย์อารีย์คงพลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นะ อาจารย์ครับวาดภูเก็ต มีที่มาที่ไปเป็นยังไงครับอาจารย์
วาดภูเก็ต
ครับ
ในการพูดคุยกันหลายๆท่านในกลุ่มศิลปินอย่างเช่นพูดคุยกับอาจารย์สำริดอาจารย์สุบิน
ครับ
ที่อาจารย์อาณรงค์อะไรเงี้ยในการจัดกิจกรรม
ครับ
เคลื่อนไหว ทางด้านศิลปะทางภาคใต้
ครับ
ก็เลยเกิดอาจารย์สำริดบอกว่าภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะได้เพราะงั้นเราต้องจัดกิจกรรม
ครับ ครับ
ขึ้นมาโดยที่มีช่องทางในการ ของงบประมาณตาม
ครับ
สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
ครับ
ก็เลยระดมความคิดเขียนโครงการเสนอขึ้นไป
ครับ
ในชื่อว่าวาดภูเก็ต
อืม
ซึ่งจะต่อเนื่องมาจากวาดสงขลาซึ่งอาจารย์สุบินก็
อ๋อ
ทำกันอยู่แล้วซึ่งมันเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกัน
ครับ ครับ
ครับผม
ก็กลายเป็นวาดภูเก็ตวาดภูเก็ตมีองค์กรมาร่วมเยอะไหมครับอาจารย์
วาดภู องค์กรมาร่วมนอกจาก งบประมาณของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยที่สนับสนุนโครงการก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต
ครับ ครับ
นะครับ เทศบาลนครภูเก็ต
ครับ
นะครับกลุ่มเครือข่ายศิลปิน
ครับ
ทั้ง ทั่วประเทศนะทางภูเก็ต
ครับ
ทาง ยะลาปัตตานี
มาหมด
มากมาย
ครับ
ทั่วประเทศ
ก็มาร่วมกัน
ใช่
เขามาทำอะไรกันบ้างครับอาจารย์ที่
เราก็วางโครงการไว้ที่หนึ่ง ต้องมาสร้างสรรค์ ศิลปะเมืองภูเก็ต
ครับ
ก็คือวางโครงการก็ให้ศิลปินมา มีกิจกรรมการวาดภูเก็ต
ครับ
ในเมืองเก่าภูเก็ตเพื่อจะถ่ายทอดส่งต่อไปให้ทางนักท่องเที่ยว
อืม
หรือว่า ผู้คนที่สนใจศิลปะหรือบุคคลทั่วไปได้เห็นความงดงามของความเป็นภูเก็ตผ่านผลงานศิลปะของศิลปิน
ครับ ตอนนี้คือ ให้ศิลปินมา ศิลปินเขามีการส่งผลงานมาจัดแสดงก่อนใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับจะเรียกว่ากำหนดการหรือวิธีการก็คือให้ศิลปินที่ร่วมโครงการส่งผลงาน
ครับ
ของศิลปินเองมาเพื่อจัดแสดงก่อนล่วงหน้า
ครับ
ก่อนที่จะจัด
อืม งานจริง
กิจกรรมเวิร์กช็อปขึ้นมา
ครับ
เราก็รวบรวมแล้วก็จัดแสดง ผลงานที่ส่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วก็จะจัดต่อไปให้เสร็จสิ้นในวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
กุมภาพันธ์นี้
ส่งผลงานมาก่อนมาแสดงก่อน
จัดแสดงก่อน
แล้วก็ตามมาเขียน
อ่าแล้วศิลปินก็ตามมา สร้างสรรค์กิจกรรมเขียนเมืองภูเก็ต
ครับก็ถือว่าเอ่อเป็นมิติใหม่นะอาจารย์นะต้องส่งผลงานมาก่อนที่เคยเขียนมาแล้วนะแล้วมาวาดกันสดๆที่นี่อีกทีนึง
หมายว่าสุดๆเลย ก็เอามาแสดงต่อ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครั้งหนึ่งนะครับ
อาจารย์ครับหลังจากที่อาจารย์ได้เห็นศิลปินเขามา ละเลงสีกันเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในครั้งนี้ครับ
หายเหนื่อยครับ
โอ้โห
หายเหนื่อยครับ
ครับ
แล้วก็อันอันตรงนี้เรามี จุดมุ่งหมายนอกจากว่าจะเป็นการ จัดกิจกรรมศิลปะเพื่อความเคลื่อนไหวเรามีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่สูงใหญ่ขึ้น
ครับ
เพื่อให้ภูเก็ตเป็นเมืองศิลปะ
ครับ
นะครับอันนี้ ทางหน่วยงานผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็สนับสนุนเต็มที่และก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็จะพยายาม สร้างให้เป็น ให้ให้เมืองภูเก็ตได้เป็นเมืองศิลปะและต่อยอดไปจนถึงจะ
ครับ
ได้เป็นเมือง เรียกว่าจะจะได้จัดงานเบียนนาเล่ เป้าหมาย
ยิ่งใหญ่เลยนะยิ่งใหญ่เลยนะ
ยังใหญ่นะ แล้วก็ความเป็นไปได้ผมว่าผมก็ ชื่นใจที่พูด
มีแรงใจ
มีแรงใจเพราะว่า หน่วยงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองเห็นตรงนี้
ครับ
ชนิดที่ว่า
หายเหนื่อยจริงๆฟังอาจารย์มาแล้วผมก็ยังหายเหนื่อยนะ <laughs> คุณลองคิดดูนะครับคุณผู้ชมครับการจัดงานแต่ละครั้งไม่ง่ายนะเพราะว่าเราจะต้องประสานงานกันหลายหลายฝ่ายมากนะหน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชนและตัวศิลปินเองด้วยใช่ไหมอาจารย์กว่าจะออกมาได้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันเหนื่อยยากครับแต่ออกมาแล้วมันน่าภูมิใจและก็ภาคภูมิใจทำให้มันเหมือนเรายกภูเขาออกไปแล้วตอนนี้มีแต่ความสบายใจนะฮะนี่คือหัวเรือหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ของงานวาดภูเก็ตในครั้งนี้ครับอาจารย์ครับ ฝากถึงคุณผู้ชมเลยครับเกี่ยวกับงานศิลปะในอนาคตข้างหน้าที่อาจารย์วางแผนไว้ครับ
อนาคตข้างหน้าตามที่เมื่อเกิดงาน ครั้งนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับข้างหน้าเราก็จะมองเราก็จะมองเห็น
ครับ
เรามองเห็นจินตนาการไปแล้วเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขา คล้ายๆมีสัญญาประชาคมกับ
ครับ
กลุ่มศิลปินและผู้รักงานศิลปะว่าจะต้อง สนับสนุนส่งเสริมศิลปิน
ครับ
ส่งเสริมศิลปะ
ครับ
ของ อันดามัน
ครับ
นะให้เกิดเป็นที่ยอมรับ ของนานาชาติเพราะเมืองภูเก็ตเป็นเมืองนานาชาติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ส่งเสริมให้เป็นถึงระดับโลก
ครับ สุดยอดครับ
นะครับ แล้วก็มันจะมีโครงการต่างๆตามมาอีก
ครับติดตามแล้วคุณผู้ชมครับในไม่ช้าไม่นานนี้เราอาจจะเห็นกิจกรรมต่อเนื่องมาจากท่านอาจารย์อารีย์ คงพลและก็กลุ่มศิลปินที่อยู่ในเครือข่ายของท่านอาจารย์ ใครที่ชื่นชอบงานศิลปะหรือสนใจงานศิลปะไม่ควรพลาดอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณครับอาจารย์ครับ ผมต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย